สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวสินค้าของเรานะครับ ก็มีอยู่สามผลิตภัณฑ์นะครับ ก็คือถั่วพิสตาชิโอ แล้วก็อัลมอนด์ แล้วก็น้องใหม่ของเราก็คือพริกทอดนะครับ ก็ผมจะเริ่มเลยก็คือเราจะกินกับกาแฟ กับกาแฟเช้าๆ นั่งพักผ่อน เม็ดใหญ่ ก็ของเราเนี่ยจะหอม แล้วก็มีรสชาติของความหวานนะครับ แล้วก็จะมีอัลมอนด์เนี่ยก็เม็ดใหญ่กับกาแฟร้อนๆก็สามารถออเดอร์ได้ที่ Facebook Facebook Page นะครับ ของกินเล่นนายเม้งกับเบอร์โทรติดต่อก็ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า สอง สี่ นะครับ ออเดอร์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็ลองเอาไปชิมดู กินกับกาแฟครับ <laughs> เม็ดใหญ่มาก